สวัสดีค่ะ พบกับ The Man Racing นะคะ วันนี้นะคะเราจะพามาชม อของทีมงานน้ำหกล้อดั้มกรีนนะคะ เราจะมาดูว่าวันนี้จะโหดมันฮาขนาดไหนนะคะ วันนี้นะคะ มีรถแมคโครเพียงคันเดียวเท่านั้นนะคะ รถดัมเนี่ยสิบกว่าคันเลยนะคะทุกคน เยอะมาก จะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ นี่นะคะมีเจ้าโคเบโคคันเดียวนะคะ ทุกคน อีกคันหนึ่งอีกคันหนึ่งนะคะ น่าจะ ออกไป ซ่อมหรือว่า นั่นแหละออกไปทำอะไรสักอย่างนะคะ อันนี้ก็ไม่ทราบนะคะ ทุกคน ส่วนคนที่ยืนอยู่ตรงนั้นนะคะ ทุกคนตรงนั้น พี่แซมวิ่งนะคะ มีช่อง YouTube นะคะ ช่อง YouTube ก็ชื่อแซมวิ่งเหมือนกันค่ะ โอ้ โดนรุมเลยนะคะ ทุกคน สิบกว่าคันเลย แล้วเจอสถานการณ์ฝนตกด้วยนะคะ แฉะหมดเลยนะคะ ทางเดินเข้ามานี่ก็ แบบนี้เลยทุกคน เดินเมื่อกี้เกือบลื่นแน่ ถ้าลื่นไปก็ชึบ เลย <laughs> อะไรคือชึบ ที่จริงมีสองทีมงานนะคะ เป็นทีมงาน ของหกล้อน้ำกรีนแล้วก็ ของบุญรอดนะคะ บุญรอดดำคิม ขี่ครับ มาอีกคันแล้วนะคะทุกคน อืม อันนี้ของบุญรอดนะคะ โอ้โอ้ แหมพี่แซมเกือบลื่นเนี่ย เข้าไปสัมผัสกันนะคะ <laughs> เดี๋ยวเรามาดูตอนขึ้นนะคะ ว่ามันจะเป็นอย่างไรนะคะ ขึ้นมาแล้วนะคะทุกคน ใช้แรงนิดนึง ไปแล้วนะคะ และนี่ก็คือรถที่จอดรอนะคะนะคะหนึ่งสองสามสี่ห้า แล้วก็ก็หก หก คาดว่ามีอีกนะคะมีอีกค่ะมีอีกมีอีกแน่นอนแหละ <laughs> นะคะ การพูดมิ่งก็ติดติดขัดขัดนิดนึงนะคะ มือใหม่ก็อย่างเงี้ยเนาะ มันก็เขินๆนะคะ เขินกล้องนะคะ ก็จะพยายาม ทำให้ดีกว่านี้นะคะ คันนี้นะคะ เขียนว่าสีชัยหรือสีริชัย หรือมันมีสระข้างบนไหมอ่ะ <laughs> ขออภัยนะคะ มองไม่เห็นเลย เดี๋ยวเราไปดูมุมโน้นกันนะคะ อ่า คันนี้ ต่อกันที่ตรงนี้นะคะ มุมนี้น่าจะดีกว่านะ ให้ทุกคนเห็นได้ทั่วถึงนะคะ <coughs> เสียงเบาไปไหมเนาะอากาศไม่ไม่ได้ร้อนเลยนะคะ แต่ว่าที่คลุมหน้าคลุมตาอยู่เนี่ย อบอ้าวมาก อบมาก เลยแบบเหงื่อไหลเลยนะคะ ร้อนมาก เดี๋ยวให้ดูรอบๆนะคะว่าเขางานเขาถึงไหนแล้ว เหมือนว่าเขาจะแบ่งคนละฝั่งนะคะ ฝั่งนี้บุญรอด ฝั่งนู้นของน้ำกรีนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ น่าจะแบบนี้นะคะ มีรถไถด้วยนะคะ แต่ยังไม่ใช้งานเนาะดินนี่มันจะมีพวกกิ่งไม้นะคะ เต็มเลย เหมือนตามจริงเขาปลูกต้นไม้ไว้ไหม หรือว่ายังไงออกไปแล้วนะคะไปแล้วค่ะ คันต่อไปจะเป็นคันไหนนะคะ ทุกคนเรามาติดตามกันค่ะ
ล้อเหล็ก Channel ครับ
มิมล้อเหล็กเหรอคะ
ครับผมล้อเหล็ก Channel
มิมล้อเหล็ก Channel นะคะ ทุกคนอย่าลืมไปติดตามกันค่ะ
มัดแท้ๆเลย ได้ป่ะพี่ทิว
นะคะ เป็นคนขับแมคโครเมื่อกี้นะคะ
นู่น
เอากัน เดี๋ยวเราดูคันต่อไปกันค่ะทุกคน อย่านอกเรื่อง <laughs> มาแล้วนะคะ ตรงทางเข้ามาทุกคน แบบฝนตกใช่ไหมแล้วมันน้ำขังอ่ะ แหมเข้ามานี่ลำบากมาก จมแหล่จะจมแหล่ไม่จมแหล่ ฉันกะละเงือด หลายคนถามเข้ามานะคะ ว่าทำงานแบบเนี้ย เหนื่อยไหม ยังไงเป็นยังไงบ้าง ก็ไม่เหนื่อยนะคะ เพราะเราแบบคิดว่างานคือเงินค่ะแล้วเงินก็คืองานถ้าเราไม่ขยันทำงานก็ไม่มีเงินค่ะ ค่ะก็ อย่างนี้แหละค่ะ <laughs> ขำ อันนี้เป็นช่วงเวลาบ่ายนะคะ พักเที่ยงเมื่อกี้เนาะ กินจนแบบ อิ่มมากๆจน จุกเลยค่ะ กินก๋วยเตี๋ยวมากเนาะ มันได้หลายไหม แสบนำ แสบแห้ง มักก๋วยเตี๋ยวแห้ง มันได้สารอาหารครบถ้วนเลยเนี่ย มันมีหลายอย่าง เมื่ออิ่มแล้ว หนังตาหย่อน ท้องตึง ง่วงนอน <laughs> ไม่ใช่นะคะมันไม่ใช่เวลานอน โอเคเดี๋ยวเรารอก่อนนะคะทุกคน ขึ้นแล้วนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอ จบคลิปด้วยเจ้าโคเบโคนนี้นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะและคนไหนไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆของดัมแมนเลสซิ่งนะคะต้องกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะเพื่อจะได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของพวกเรา สำหรับวันนี้นะคะดัมแมนเลสซิ่งขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ